นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พรัมมาติมาตาปิตโรปุพพาจริยาติวุจเร อาหุเนยาจะปุตตานังปัจจายะอนุกัมปกาเตณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวโรกาสพิเศษวันอายุวัฒนมงคล แปดสิบหก ปี คุณแม่ประวิงวงสามี เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แด่ท่านสาธุชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลา ในวโรกาสพิเศษวันนี้คณะบุตรและธิดาของคุณแม่ประวิงวงสามี นำโดยพลตำรวจตรีณรงค์ชัยวงศามีก็ได้ตั้งจิตตั้งใจ ด้วยหัวใจของความเป็นลูกกตัญญูกตเวที จัดงานวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณแม่ ผู้เป็นที่รักที่เคารพเทิดทูนบูชาอย่างยิ่งของลูกๆงานมงคลวันนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าอาศัยความรัก ของทั้งสองฝ่ายที่มีต่อกัน ฝ่ายแรกคือของคุณแม่ที่มีต่อลูกๆซึ่งท่านได้มอบให้กับลูกๆเสมอมา ตั้งแต่อยู่ในท้องของคุณแม่ พอเกิดมาแล้วเนี่ยก็คอยเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ได้มีหน้าที่มีการงานมีครอบครัวมั่นคง ความรักฝ่ายที่สอง ก็คือความรักของลูกๆที่มีแต่มีต่อคุณแม่ นอกจากลูกจะรักและเคารพคุณแม่แล้วเนี่ย ก็ยังสำนึกระลึกนึกถึงพระคุณของคุณแม่อยู่เสมอ คอยเฝ้าหาโอกาสตอบแทนพระคุณเรื่อยมา จบจน วันพิเศษเฉกเช่นวันนี้ ลูกๆก็ตอบแทนพระคุณท่านด้วยการจัดงานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลครั้งใหญ่ ในรอบปีฉลองอายุวัฒนมงคลให้กับคุณแม่ เพื่อมุ่งหวังในบุญในกุศล ที่จะหนุนนำส่งเสริมเพิ่มพูน ต่อเติมอายุวัฒนมงคลให้กับคุณแม่ประวิงวงสามี ให้ท่านได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุยืนยาวนาน จะได้เป็นร่มโพร่มไทรเป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกๆหลานๆตระกูลวงสามีสืบไป ฉะนั้นคำว่าคุณแม่หรือแม่เนี่ยเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มาก นะคนส่วนใหญ่เนี่ยพูดคำว่าแม่ ได้เป็นคำแรกของชีวิตคู่กับคำว่าพ่อ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจึงบอกว่าความว่าแม่เนี่ยได้ยินแล้วเนี่ยอบอุ่นได้ฟังแล้วอบอุ่น ที่ใดขาดแม่เนี่ยก็จะขาดความอบอุ่นนะฉะนั้นแม่จึงติดตามเราไป ทุกทิศทุกทางทุกสาขาอาชีพเลย เช่นแม่ที่ทำกับข้าวให้เราเราก็เรียกว่าแม่ครัว นะแม่ของเราที่ดูแลบ้านเราก็เรียกว่าแม่ศรีเรือน แม่ของรถของเรือเราก็เรียกว่าแม่ย่านาง แม่ของนักเรียนเราก็เรียกว่าแม่พิมพ์ แม่ของทหารเนี่ยเรียกว่าแม่ทัพหรือแม่กองอย่างนี้เป็นต้น แน่นอนแม่ของเราเราจึงเรียกว่าแม่บังเกิดเกล้า เพราะว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกๆนี่แหละแม่จึงมีความสำคัญมาก เพราะว่าท่านมีความ ที่มีความสำคัญมากเพราะเหตุสามประการ ประการแรกเนี่ยท่านเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ในชีวิตของเราเนี่ยเราจะมีลูกมีแฟน มีเพื่อนกี่คนก็ได้ แต่ว่าพ่อแม่ที่ให้ชีวิต ให้กำเนิดเกิดเรามาเนี่ยมีเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น พ่อแม่จึงเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ท่านจึงบอกไว้ว่าใครก็ตามที่ขาดพ่อเนี่ยเหมือนถ่อหัก ขาดแม่เหมือนแพแตกเหมือนกับเราร่องเรือไป ถ้าเกิดว่าขาดพ่อขาดแม่เนี่ยก็ต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นทั่วไป ก็เรียกว่าตกระกำลำบากแต่ถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่คอยดูแลเอาใจใส่เนี่ยก็ถึงฝั่งฝันได้สบาย ประการที่สองท่านเป็นบุพการี ก็คือเป็นผู้ทำสิ่งดีๆให้กับเราก่อนเสมอ พ่อแม่ของเราเนี่ยหวังดีทำความดีกับเราตั้งแต่ ลูกยังลูกกำลังจะมาเกิดตั้งแต่อยู่ในท้องยังไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิง ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นคนร้ายหรือเป็นคนดี นะจะหน้าตาดีหรือว่าขี้เหร่หรือว่าจะมีสุขภาพแข็งแรงหรือว่าจะเป็นคนขี้โรคก็ตามแต่พ่อกับแม่เนี่ย สร้างความหวังดีให้แก่ลูกตั้งแต่ แต่อ้อนแต่ออกนะคอยปกป้องคุ้มครอง ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเพราะว่าความรักและความห่วงใยที่ท่านให้มี ที่ท่านมีให้แก่เรา ประการที่สามท่านเป็นปูชนียบุคคล เป็นคนที่ควรเคารพควรบูชา เพราะว่าคนที่มีความดีอย่างที่สุดต่อลูกๆเนี่ย เป็นปูชนียบุคคลก็คือคุณพ่อคุณแม่ท่านบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นปูชนียบุคคลของลูกๆปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นปูชนียบุคคล ของหลานเหลน พระสงฆ์บรรพชิตเนี่ยเป็นปูชนียบุคคลของคฤหัสถ์ ครูบาอาจารย์เป็นปูชนียบุคคลของลูกศิษย์ทั้งหลาย ผู้ใหญ่ก็เป็นปูชนียบุคคลของผู้น้อย เป็นต้นอย่างนี้หากใครก็ตามที่ทำหน้าที่ยกย่องเทิดทูนบูชาเคารพท่านตามฐานะของเรา ก็เรียกว่าได้ทำมงคลสูงสุดให้กับชีวิต ดังในมงคลสูตรที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ก็แปลว่าการบูชาคนที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด วันนี้เราจะได้บูชาพระคุณของคุณพ่อคุณแม่เรียกว่าสร้างมงคลให้กับตัวเอง เมื่อสร้างมงคลให้กับตัวเองแล้วเนี่ยก็เป็นมงคลอันสูงสุด ทำให้จิตใจของเราเนี่ยแจ่มใสไม่ขุ่นมัว ท่านบอกว่าเมื่อจิตใจเราแจ่มใสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบุญ ถ้าจิตใจเราขุ่นมัวก็จะเป็นบาปใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาป ดังหัวใจของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้เป็นโอวาทปาติโมกข์เป็นบาลีว่าสัพพะปาปัสสะอะกรณัง กุสลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทัปปนังเอตัมมังคลมุตตมัง <coughs> ท่านบอกว่า โดยสรุปก็คือแปลว่า ให้เว้นจาก การทำเว้นจากความชั่วทั้งปวง ให้ทำแต่ความดีและทำจิตใจ ให้บริสุทธิ์นั่นเอง นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นหัวใจเป็นมงคลอันสูงสุดที่เราจะได้ทำกันในวันนี้ อีกประการหนึ่งที่ท่านกล่าวถึงมารดาบิดาไว้ดังที่อาตมาได้ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทไว้ว่า พรหมาปิ พรหมาติมาตาปิตโรปุพพาจริยาติวุจเร อาหุเนยาจะปุตตานังปชายะอนุกัมปกา ซึ่งแปลความว่า มารดาบิดาหรือว่าพ่อแม่นี่แหละท่านเรียก ท่านเรียกท่านขนานนามเลยว่าเป็นพรหม เป็นบุรพาจารย์เป็นผู้นับถือหรือว่าอาหุเนยะบุคคลของบุตรแล้วก็เป็นผู้อนุเคราะห์บุตร ท่านจึงประพันธ์ไว้เป็นคำกลอนง่ายๆให้เข้าใจความว่า พ่อแม่นั้นเป็นพรหมจตุรพักษ์พิทักษ์ลูก ท่านสอนให้รู้ผิดรู้ถูกเป็นครูใหญ่ ท่านเป็นพระทองคำผ่องอำไพ ท่านเป็นผู้ให้และให้ใครก็ไม่ปาน พ่อแม่นั้นเป็นพรหมจตุรพักษ์พิทักษ์ลูก ถ้าเราเห็นพระพรหมที่ตั้งอยู่ตามสถานที่ทั่วไปของศาสนาพราหมณ์เราจะเห็นว่าพระพรหมมีสี่หน้า แต่ในความเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีสี่หน้าเหมือนกัน ในที่นี้หมายถึงหน้าที่นั่นเอง พ่อแม่มีสี่หน้าคือสี่หน้าที่ซึ่งหมายถึงคุณธรรมที่มีต่อลูกเสมอ คือมีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา และมีอุเบกขา เรียกว่ามีธรรมะ มีพรหมวิหารธรรม มีเมตตาก็คือมีความปรารถนาดีต่อลูกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีกรุณา มีความหวั่นใจในความทุกข์ของลูก เวลาลูกทุกข์เนี่ยเราก็หวั่นใจไปด้วย แต่ก็คอยช่วยเหลืออยู่เสมอไม่นิ่งดูดาย มีมุทิตาเมื่อลูกมีความสุข มีความ ประสบความสำเร็จปลาบปลื้มยินดี พ่อแม่เนี่ยมีความยินดีด้วยไม่คิดอิจฉาริษยาเลยคนอื่นอาจจะยินดีแค่ผิวเผินแต่ในใจลึกๆก็อาจจะมีการอิจฉาริษยาบ้างแต่พ่อแม่เนี่ยหาคำว่าอิจฉาริษยาไม่มี มีอุเบกขาเนี่ยเมื่อลูกมีครอบครัวเติบใหญ่แล้วเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วเนี่ย ก็ไม่ไปวุ่นวายกับชีวิตของลูกจนเกินงาม คอยดูแลคอยให้คำปรึกษาอยู่เสมอ นี่เรียกว่าพ่อแม่เป็นพรหมจตุรพักษ์พิทักษ์ลูกก็คือมีพรหมวิหาร ทั้งสี่นั่นเอง ต่อมาท่านสอนให้รู้ผิดรู้ถูกเป็นครูใหญ่ คือท่านเนี่ยเป็นครูใหญ่เป็นบุรพาจารย์เป็นครูคนแรกที่ สอนสารพัดวิชา นะเป็นครูชั้นหนึ่งครูชั้นเยี่ยมครูชั้นเยอะครูชั้นเลิศนะครูตามโรงเรียนเนี่ย ตามสถาบันตาม ที่ต่างๆเรียกว่าเป็นครูชั้นสองชั้นสามเลยรองจากครูพ่อครูแม่ ตามโรงเรียนนั้นเนี่ย ท่านสอนท่านสอนเป็นวิชานะคุณโยม สอนเป็นเวลาและสอนและยังได้ค่าวิชาด้วย ถ้าไม่ได้ค่าสอนเขาก็ไม่สอนนะแต่ครูพ่อครูแม่เนี่ยสอนสารพัดวิชา พ่อแม่มีวิชาความรู้เท่าไหร่ก็สอนให้หมดนะไม่มีการหวงวิชา สอนไม่เป็นเวลาด้วย บางทีสอนในมุ้งในหมอนในวงข้าวฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้องน้ำจะท่วม หรือว่าตัวเองเจ็บป่วยไข้อยู่ก็ยังสอนลูกอยู่เสมอ แถมสอนแล้วยังไม่ได้ค่าสอนอีกนะแต่ก็เต็มใจที่จะสอนตรงข้ามอาจจะต้องจ่ายตังค์ให้กับลูกด้วยซ้ำนะจะไม่มีคนจะไม่มีครูคนไหนเลยที่ประเสริฐเลิศล้ำเหมือนกับครูพ่อครูแม่ได้อีก ต่อมาพ่อแม่นั้นเป็นพระทองคำผ่องอำไพนะเพราะว่าท่านมีคุณค่ามีคุณธรรมมีความบริสุทธิ์มีความจริงใจต่อลูก มากที่สุดในโลกทองคำนี่ก็เป็นมูลค่าที่นำมาเปรียบแต่มันก็เปรียบเทียบไม่ได้ และสุดท้ายท่านก็เป็นผู้ให้และให้ ใครก็ไม่ปานคนอื่นจะให้อะไรกับเราก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้สมบัติภายนอกต่างๆลึกๆแล้วก็อาจจะมีความหวังอยากได้อะไรตอบแทนบ้าง อย่างน้อยก็คำขอบใจนะ บางครั้งไม่ได้ก็บ่นบ่นทีหลังว่าแหมคำขอบใจสักคำก็ไม่มีอย่างนี้นั่นก็หมายความว่าถ้าไม่ได้คำขอบใจแล้วก็ไม่อยากจะให้แต่พ่อแม่เนี่ยให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย นะท่านให้ได้แม้กระทั่งชีวิต นะให้โดยไม่คิดติดก็ไม่ทวงนะ พ่อแม่ได้ให้อะไรกับเราเยอะมากแต่จะขอย่อย่อเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเอง อยู่สี่ประการคือท่านให้โลก ให้รู้ ให้รักและให้หลักประกัน ให้โลกแน่นอนว่า พ่อแม่เนี่ยให้เราเกิดมาลืมตาดูโลกได้ ในพระบาลีท่านบอกว่ามารดาบิดาเป็นคนแสดงลูกแสดงโลกแก่บุตรทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าท่านให้โลกแก่เรา ให้รู้ก็คือให้การอบรมสั่งสอนเป็นครูพ่อครูแม่แล้วก็ให้การศึกษา ให้ความรักเนี่ย ท่านให้ความรักความเมตตาอาทรห่วงหาตลอดเวลา รักของแม่นี่ไม่มีอะไรหาเทียบได้ สมัยก่อนนุ่นมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่โรคหนึ่งนะ คนที่เป็นลูกก็ออกไปอยู่กับแฟนปรากฏว่าทราบว่าแฟนเนี่ย ตนเองเนี่ยเป็นเป็นโรคร้ายแรง โรคเอดส์สมัยก่อนมันน่ากลัวนะ แฟนรู้ข่าวก็ทิ้งไปสุดท้ายก็กลับมาหาแม่ แม่นี่มีความรักไม่มีประมาณลูกจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะ ไม่เคยรังเกียจแต่คนอื่นน่ะทิ้งเราได้นะ และให้หลักประกันนะให้ทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็อนาคตที่ดีงามแก่ลูกเสมอมา นี่คือคุณธรรมของคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าโดยย่อนะโยมนะให้อาตมาเทศทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่หมดนะเทศทั้งชีวิตก็ไม่หมดเหมือนกับเพลงที่เขาร้องกันนะนะว่าเอาโลกมาทำเป็นปากกา เอานภามาแทนกระดาษนะเอาน้ำหมึกเอาน้ำหมดมหาสมุทรน่ะ มาแทนหมึกวาดประกาศพระคุณของพ่อของแม่เนี่ย ไม่พออ่ะนี่คือพระคุณของ คุณพ่อคุณแม่ สุดจะพรรณนาที่จะให้หมดได้ท่านบอกว่าอันพระคุณพ่อแม่มีแก่บุตร จะเปรียบดุจสิ่งใดนี้ไม่สม สุดจะสรรพรรณนาด้วยคารม เอกอุดมเหลือตาคุณานัน เนี่ยท่านทั้งสองให้อะไรกับเราเยอะมากเพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ ก็เรียกว่าโชคดีเหลือเกินนะเพราะว่า ท่านจะได้ดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดจะได้ปรนนิบัติรับใช้ตอบแทนพระคุณท่าน จะได้เป็นลูกขวัญลูกแก้วลูกกตัญญูกตเวที ได้ทำสิ่งที่พ่อแม่หวัง ไม่ให้พังทลาย พ่อแม่ท่านก็มีความหวังอยู่นะ ท่านบอกว่าพ่อแม่เนี่ยมีลูกเหมือนปลูกโพ เมื่อเติบโตก็ได้พึ่งพา ในโลกนี้พ่อแม่เขาบอกว่าไม่หวังอะไรมากหรอก นอกจากหวังยามแก่ยามเฒ่านะ ท่านบอกว่ายามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ครั้นถึงคราวล่วงลับดับชีวาหวังให้ลูกช่วยปิดตายามสิ้นใจนะเราเป็น อยู่ในฐานะลูกเราก็ตอบสนองความหวังของท่าน ทำความหวังของท่านให้สมบูรณ์ ตอบแทนท่านดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ท่านบอกว่าหน้าที่ของลูกให้ทำต่อมารดาบิดาเนี่ยห้าประการ ท่านบอกเป็นภาษาบาลีว่าพระโตเนสังภริสสามิ เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วเราก็เลี้ยงท่านตอบ กิจจังเนสังกริสสามิ ช่วยทำกิจการงานของท่าน กุละวังสังทเปสสามิดำรงวงตระกูลของท่าน ทายชังปฏิปัชชามิปฏิบัติตน ให้สมเป็นทายาทที่ดี เปตานังกาลกตานังทักขินังอนุปทัสสามิ ถ้าท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้กับท่าน ห้าข้อนี้ถือว่าได้ตอบแทนท่านแล้ว แต่ก็เป็นการตอบแทนในเบื้องต้น ถ้าจะทำให้สูงสุดยิ่งขึ้นไปอีก ก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกไว้อีกแล้วว่า ให้ชักชวนเชิญชวนพ่อแม่ทั้งสองเนี่ย ให้เป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยก็คือในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระสงฆ์ ให้ท่านสมาทานรักษาศีล อย่างน้อยก็ศีลห้าคือคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรา ให้ท่านรู้จักการจาคะคือการบริจาคการเสียสละการทำบุญ การถวาย ต่างๆกับพระคุณเจ้าและให้ท่านมีปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรมปัญญานี้ก็คือเกิดจากการฟังธรรมที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครก็ตามที่ตอบแทนได้แบบนี้เป็นการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ อย่างสูงสุดสมบูรณ์จะได้เป็นผู้ชื่อว่าเป็นลูก ยอดกตัญญูกตเวที ในวันนี้คณะลูกๆของคุณแม่ประวิงวงษ์สามี นำโดยพลตำรวจตรีณรงค์ชัยวงษ์สามี ได้ทำหน้าที่สูงสุดของลูกอย่างสมบูรณ์ ด้วยการตอบแทนพระคุณทั้งพระคุณแม่และพระคุณพ่อ ด้วยการเชิญชวนท่านให้ตั้งมั่นในพระพุทธ ในในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ คือคือการเข้าถึงไตรสรณคมนั่นเอง แล้ววันนี้ท่านก็จะได้สมาทานศีลห้ารักษาศีล แล้วก็จะได้ทำจาคะคือการถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรมกับพระคุณเจ้า ได้เกิดปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรมซึ่งเป็นพุทธวจนะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาก็คือโอวาทปาติโมกข์ก็คือไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำแต่ความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เมื่อเราเว้นจากความชั่วทำแต่ความดีแล้วเนี่ยเราทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่งอยู่นี้เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เราสงบนิ่งทำจิตใจให้บริสุทธิ์เนี่ย ใจใสของเราก็จะกลายเป็นบุญแต่ถ้าใจเราขุ่นมัวเนี่ยมันก็จะเป็นบาปได้ ดังนั้นแล้ว จึงเรียกได้ว่าวันนี้ตระกูลลูกหลานวงสามี ได้ตอบพระคุณพ่อแม่อย่างสมบูรณ์สมกับเป็นลูกกตัญญูกตเวทีบุคคลที่ได้ตอบแทนต่อบุพการี ซึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่และเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกด้วย ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์อันประเสริฐพร้อมด้วยคุณของพระอรหันตสาวกทั้งหลายในโลกธาตุนี้โปรดรวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพอภิบาลประทานพร ให้คุณแม่ประวิงวงสามีคุณพ่อร้อยตำรวจตรีชาญชัยวงสามีและบุตรธิดาลูกเขยลูกสะใภ้พร้อมด้วยหลานๆบริวารญาติสนิทมิตรสหาย ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ปราศจากพยันตรายทั้งปวงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เกิดขึ้นให้อันตรธานเหือดแห้งหายไปให้มั่งมีเงินทองมีสติปัญญาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาและในที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้